เพื่อนๆ อยากติดตามช่องผม ให้กดได้ที่
ปุ่มกดติดตามช่อง SANTARChannel กดเลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ช่องของผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Helicopter Sim Flight Simulator Air Cavalry Pilot นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะให้เราเป็นนักบินของทหารนะครับ วันนี้เราจะมาทำ mission สามกันนะครับ mission สามก็คือหลักๆก็คือจะให้เราไปที่สถานีวิทยุที่กลุ่มศัตรูไม่รู้จักได้ยึดสถานีไว้นะครับ ซึ่งสถานีหลักจะตั้งอยู่บนภูเขานะครับ เป็นหน้าที่ศูนย์กลางของการสื่อสารของทั้งเกาะและเราจะต้องยึดเกาะทันที การบินแบล็คฮอคของเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องและรับทีมจู่โจมจากฐานท้องถิ่น จากนั้นไปยังพื้นที่ใกล้เคียงของสถานีวิทยุที่ถูกจับนะครับ เมื่อมาถึงเป้าหมายคุณจะต้องค้นหาแก้ไขและกำจัดศัตรูทั้งหมด เมื่อปลอดภัยให้ลงจอดและส่งทีมจู่โจม รอในขณะที่พวกเขาทำการกวาดล้างเป้าหมายสุดท้าย และการสร้างป้องกันอย่างเร่งรีบ จากนั้นกลับไปที่ฐานโดยตรง ระวังการยิงปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานนะครับ ที่อาจเกิดขึ้น ภารกิจนี้นะครับ ให้เราเน้นไปที่เครื่อง Black Hawk นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องทำภารกิจนี้อย่าง no play เลยนะกันนะครับผม เพราะว่ามันการขี่เครื่องบินในเกมนี้นะครับ มันค่อนข้างยากในการทรงตัวลงจอด ผมก็จะพยายามเล่นให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมคอปเตอร์ของเรานะครับ เป็นทีม Alpha หนึ่งนะครับ หรือ Alpha หนึ่ง ส่วนทีมจากฐานทัพท้องถิ่นจะให้เป็น Alpha สองนะครับ ไปชมกันเลยครับผม Alpha หนึ่งจาก Alpha สองวสองเปลี่ยน Alpha สองวสองเปลี่ยน Alpha สองวหนึ่งจาก Alpha หนึ่งเปลี่ยน Alpha สองเอ่อฐานทัพท้องถิ่นวหนึ่งวสองเปลี่ยน Alpha หนึ่งรับทราบ Alpha สอง Stand by วสองเปลี่ยน Alpha สองรับทราบเลิกกัน เอาละครับผมเราก็ได้ทำการเริ่มภารกิจไปแล้ว เมื่อกี้ก็ได้สื่อสารวิทยุกับทหารของฐานทัพท้องถิ่นครับ ตอนนี้มา เราเตรียมเอาเครื่องขึ้นนะครับ เพื่อไปทำภารกิจกันต่อดีกว่านะครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับภายในเครื่องบิน แล้วเรากำลังรอเครื่องมันนิ่งๆนะครับ แล้วก็ทำใจแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะภารกิจมันน่ากลัว โอเค ผมเอาเครื่องขึ้นแล้วนะครับผม ไปเลยทะยานไปเลย Black Hawk ภารกิจตอนนี้ครับ เราต้องไปที่สี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ เพื่อไปรับหน่วยจู่โจม เพื่อไปทำภารกิจบนยอดภูเขาในที่ผมเล่าไว้นะครับ ก็ฐานทัพท้องถิ่นก็อยู่ไกลอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับเกมนี้นะผมชื่นชอบมากเลยนะครับ กราฟิก ก็ว่ามือถือทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
Sector, Gunner up. Scanning with thermals. We have multiple personnel with small arms. Uh, understand we are on restricted R O Es. Over.
Charlie nine oh two, this is Red five. That is A firm. Keep a hard posture. Only prosecute targets that are immediate threat. Over.
Roger that, Red five. Hold in position. Stand by for further reports. Charlie nine oh two out. Steel Range, Assassin, Seattle.
Assassin, this is Steel Rain, C N out.
Grid to suppress. Papa Victor four seven six eight three nine. Grid to mark. Papa Victor four five seven eight three seven.
Grid to suppress, Papa Victor four seven six eight three nine. Grid to mark, Papa Victor four five seven eight three seven out.
Alpha ทู จาก Alpha วัน ตอนนี้เราใกล้ถึงท่านแล้ววสองเปลี่ยน Alpha ทู รับทราบวสองเปลี่ยน ตอนนี้เราก็ทำการจอดนะครับเพื่อรับหน่วยหน่วยรบนะครับ จอดเฮลิคอปเตอร์มันอาจจะยากหน่อยนะครับ ผมอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม ก็ผมจะพากย์บ้างไม่พากย์บ้างครับ เพื่อให้ได้อรรถรสในการดูเกมแนวนี้เนาะ ก็ไปดูเนื้อเรื่องต่อเลยดีกว่า ไปไป โอเคเราถึงแล้วขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราต้องมาทำภารกิจต่อนะครับผม Alpha ทู ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วผมจะขอนำเครื่องขึ้นนะครับจาก Alpha หนึ่ง วสองเปลี่ยน Alpha ทู ผมขออนุญาตนำเครื่องขึ้นนะครับ ไปทำภารกิจต่อครับผมรับทราบวสองเลิกกัน Alpha หนึ่งจาก Alpha ทู หุบเขาข้างหน้าถึงเป้าหมายทำภารกิจให้ขอกำลังทางอากาศจากท่านช่วย เคลียร์เป้าหมายให้กับหน่วยผมได้ลงไปเคลียร์ได้รับทราบวสองเปลี่ยน พลปืนพลปืนเตรียมพร้อม เจอเป้าหมายสาดกระสุนได้เลย เคลียร์เป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับผมสามารถนำเครื่องลง แล้วส่งหน่วยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้แล้วครับ รับทราบรับทราบเปลี่ยน Alpha ทู Alpha ทู จาก Alpha วัน ทีมคุณเคลียร์เตรียมเคลียร์พื้นที่เปลี่ยน รับทราบ รับทราบ เปลี่ยน Alpha วัน ศัตรูยังหลงเหลือ ต้องทำการเคลียร์ ไม่งั้นเราจะโดนโจมตี พลปืน รับทราบพลปืนกำลังเคลียร์ เป้าหมายเรียบร้อยแล้ว น่าจะเคลียร์ น่าจะเคลียร์ ส่งทีมลงไปได้เลย รับทราบ รับทราบ Alpha วัน Alpha วัน จาก Alpha ทู ตอนนี้ภารกิจลุล่วงเราเตรียมไป ยังเป้าหมายต่อไป เตรียมจบภารกิจ เตรียมกลับบ้านครับผม เปลี่ยน รับทราบ จาก Alpha วัน ตอนนี้กำลังนำเครื่องขึ้น ไปยังพื้นที่ต่อไป วสองเปลี่ยน ขออนุญาตครับพลปืนเจอเป้าหมายหลงเหลือ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว รับทราบ รับทราบ วหนึ่งขออนุญาตนำเครื่องขึ้น ไปยังเป้าหมายต่อไปเพื่อลุล่วงภารกิจเปลี่ยน Alpha ทู พลปืน พวกคุณทำได้ดีมาก ตอนนี้ Alpha วันกำลังนำพวกคุณกลับบ้าน ไว้เจอกันภารกิจหน้า ภารกิจนี้ลุล่วง วอสิบสี่ ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยปลอดภัย โชคดี แล้วเจอกันภารกิจหน้า วอสิบสี่ วอสิบสี่ เลิกกัน เลิกกัน เปลี่ยน ฐานฐานจาก Alpha วัน ขออนุญาตนำเครื่องลงจอด ภารกิจ วอสิบสี่ ลุล่วงเปลี่ยน จากฐานจากฐานพวกคุณทำได้ดีมาก Alpha วัน Alpha ทู พลยิง วอสิบสี่ วอสิบสี่ Mission Complete เลิกกัน เปลี่ยน เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหม ทั้งตอนยิงตอนขี่ แม่งโคตรสุดในเกมนี้ ถ้าแม่งพัฒนาดีนะ ผมว่าแม่งโคตรดังในเกมนี้ อ่ะ Black Hawk ของเราตอนนี้จบสิ้นภารกิจแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง SANTARChannel ด้วยนะครับผม แล้วภารกิจหน้าเราจะมาทำอะไร ไว้ติดตามชมไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ผม SANTARChannel ขอลาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันครับ
I was caught in the middle of a railroad track. I looked round and I knew there was no turning back. My mind raced and I thought, what could I do? And I knew there was no help, no help from you. Sound of the drums.